สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณ สำหรับ ทุกกำลังใจที่ได้ส่งเข้ามาให้ผมนะครับ ทั้ง message Instagram และตามช่องทางต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ สำคัญสำหรับผมและเดียทั้งคู่ที่เราจะ สู้กับไวรัสนี้ครับ ต่อไปขออนุญาตอัดคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ามีการถามถึง สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย และความรู้สึกในปัจจุบันนี้นะครับ อาการของผม มันเป็นยังไงบ้างในในตอนนี้และในช่วงที่ผ่านมาตลอด หกเจ็ด วันที่นอนโรงพยาบาลนี้ ก็จะบอกว่า เหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในข่าวว่าตั้งแต่แรกคือ อาการมันมันไม่ได้รู้สึกหนักมากฮะมันก็เหมือนว่าเป็น ไข้หวัด ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้าง ซึ่งก็สำหรับคนออกกำลังกายก็อาจจะเข้าใจว่ามาจากกำลังกาย แต่มันก็คือ feel นั้นแหละปวดปวดเมื่อยๆเหมือนอยากนวด แต่ผมไม่ได้นวดไป แล้วก็มีคัดจมูก คัดจมูกก็เหมือนเป็นภูมิแพ้ เหมือนเป็นกำลังจะเป็นหวัด ประมาณนี้ แล้วพอ ไข้เริ่มขึ้นแล้ว ผมก็ เลยไปหาหมอ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ ทุกๆคนก็ควรจะ รู้สึกว่าถ้ามีไข้นิดนึง ก็ไปหาหมอ ถ้ายังไม่เคยตรวจ หรือถึงแม้ว่าเคยตรวจแล้ว แล้วอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลางๆ ก็ไปปรึกษาแพทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าไข้มันเป็นตัวชี้ที่ ที่ค่อนข้างจะอันตรายและชัดเจนนิดนึง นะฮะ พอมีไข้ไปประมาณวันหนึ่ง วันกว่าๆ แล้วก็มาเข้าโรงพยาบาล ไข้ก็ ก็เริ่มหายก็ก็เริ่มไม่มีไข้แล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นประมาณ สามสี่ วัน ซึ่งทุกคนก็ดีใจ ก็รู้สึกว่ามัน โอเค ร่างกายเราก็สู้กับมันอยู่ ในช่วงที่เป็นไข้ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ผมก็คอยถามคุณหมอ ก็ไม่อยากดีใจมากในในเรื่องของ การที่ไข้หาย เพราะว่าก็เข้าใจว่าโรคนี้เป็น เป็นโรคใหม่ แล้ว หลายๆคนก็ก็ยังไม่เข้าใจมัน หมอทั้งทั่วโลกก็ยังไม่เข้าใจ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นผมก็ถามคุณหมอว่ามีโอกาสไข้กลับมาไหมเขาบอกว่ามี ผมก็เลยก็ ก็หวังว่ามันคงไม่กลับมา แต่ว่าในเมื่อวาน หลังจากที่ไม่มีไข้สี่วันมันก็กลับมาจริงๆ ซึ่งก็ตกใจแล้วก็ อาจารย์ก็บอกว่าในช่วงนี้ไม่มีไข้พวก พวกความดัน พวก สิ่งอื่นๆ อย่างเช่นออกซิเจน ภาพเอ็กซเรย์ของผม และการเจาะเลือดต่างๆมันก็ดูปกติดี แต่เมื่อวาน ก็มีไข้ขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆแล้วก็เลยมีการคุยกับอาจารย์ตอนเย็นว่าเขาจะเริ่มให้กินยาซึ่งยาก็หลายตัวประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อจะขับไล่มันออกไปจากร่างกาย ให้ให้เร็วที่สุด ซึ่งถ้าปล่อยไปก็ก็อาจจะออกเอง แต่นานมากๆก็ไม่รู้ว่าบางคน ห้าวันเจ็ดวันบางคนยี่สิบสามสิบวันก็ก็มีเราก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรที่แน่นอน และถ้าเกิด ปล่อยไปก็ไม่รู้ว่ามันจะ ดีขึ้นเองหรือว่ามันจะแย่ขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นก็กินยาไปก็มีประมาณสี่ตัวมีน่าจะเป็นยา ยามาลาเรีย ยาต้าน เอช ไอ วี ยา ยาอีกอีกสองตัวนี่แหละประมาณ สามสี่ ตัวซึ่งก็เป็นสูตรมาตรฐานที่ที่คนทั่วโลกเขาเขากินกันตอนนี้เป็นเป็นน่าจะเป็นสูตรค็อกเทลที่เขาคิดว่า ดีที่สุดกับการรักษา covid-19 ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็กินไปยาก็แรงเมื่อคืนก็ ก็หลับไม่ค่อยลง แต่ก็รู้สึกว่าไข้มันก็เริ่ม ดีขึ้นเป็นช่วงๆแต่พอตื่นมาเช้าก็เริ่มมีไข้อีกนิดนึงแล้วก็กินยา ชุดต่อไปไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ บางคนถามว่าถึงเรื่อง เรื่องความเจ็บความทรมานของของโรคนี้ในเมื่อเป็นแล้วมัน มันขนาดไหน ซึ่งบอกยากทุกคนก็ มีความอดทนที่ ไม่ไม่ไม่ตรงกันนะนะบางคนทนมากทนน้อย แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยนะร่างกายมันมันมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นไข้เป็นอะไรเราก็เคยเคยเป็นมาแล้ว แต่ที่แตกต่างกันออกไปก็คือ ความกังวลมากกว่าการที่เรา ไม่รู้ แม้กระทั่งหมอ ทั่วโลกก็ยังไม่รู้คำตอบที่ชัดเจนในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับ covid-19 ถามอะไรไปก็ ก็ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่กล้าตอบ เต็มปากว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จริงๆมันเป็นโรคที่ใหม่มากๆและความกังวลนี่แหละมันคิดไปได้ ได้ไกลมากๆบอกเลยนะในช่วง สองสาม วันแรก ที่ไม่มีไข้ก็ไม่เจ็บนะแต่ว่ามันเจ็บใจมันเจ็บ ในเมื่อเรา คิดถึง คนที่ติดจากเรา แฟนผม หรือว่าคนที่อาจจะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เราเจอที่ทำงานไปแล้วต้องเสีย งานเสียการเสียรายได้ไปในช่วงนี้ คิดถึงครอบครัวที่ ที่อาจจะ ติดจากเราได้ พ่อแม่ลูกอย่างนี้มันมันมันกังวล สุดๆและความเครียดตรงนี้แหละฮะ ไอ้อะไรที่มันไม่มีคำตอบเนี่ยนะกับการรอคอย มันเจ็บปวดมากที่สุด นะครับ พอพ้นช่วงนั้นไปแล้วทุกคนกลับมา ด้วยผลที่ลบ ยกเว้นเดีย ก็ ดีขึ้นนิดนึงสภาพจิตใจ แต่มันก็เริ่ม คิดถึงทุกคน เริ่มอยากเจอเริ่มอยากกอดเพราะว่า ก็อยู่ในห้องอะนะเลย ผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่กันแบบนี้ ทั้งวันทั้งคืนบนเตียงนี้ก็อยู่เป็นหลักเลยแหละประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลุกไปก็แค่กินข้าวอาบน้ำแปรงฟัน เข้าห้องน้ำ ความน่ากลัวของโรคนี้ นะครับ บอกตรงผมก็ไม่ได้มีความ เชี่ยวชาญหรือว่าความรู้มากมายเกี่ยวกับมันก็ได้แต่ ฟังที่คุณหมอเล่าแล้วก็อ่านก็ศึกษาเองบ้าง แต่ผมว่าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึก แบบนี้ที่ผมมีแล้วกัน กับการเป็นโรคที่ ไม่มี วัคซีนไม่มี วิธีการรักษาที่ ที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ทำตามที่เขาแนะนำกันครับ เลี่ยงสถานที่ที่มีคนมากมายนะครับนั่นคือโอกาสที่ ติดได้ชัดเจน นะฮะแล้วมันก็จะไม่จบ flatten the curve อย่างที่เขาว่าก็คือก็คนเรา รวมตัวกันน้อยลงเจอกันน้อยลงมันจะทำให้ โรคนี้มัน เป็นกันน้อยลงนะฮะและจะยืดออกไปเพื่อที่จะทำการวิจัยและหาวิธีการรักษาได้ ในระยะนั้น เพราะฉะนั้นสถานที่บันเทิง การแข่งขันกีฬาต่างๆนะฮะ ร้านอาหารใหญ่ หรืออะไรที่มัน มันปิดได้ ก็ ก็ปิดหรือไม่ก็ก็เลี่ยง ก็เข้าใจว่ามัน ไม่ง่ายนะกับคนที่ ต้องออกไปทำงาน เพื่อที่จะหาเงินในในวันต่อวันนี่แหละฮะมันมันก็ เข้าใจเลยแหละ ต้องใช้ความอดทน แต่ว่าคิดในแง่ว่าถ้าเกิด เราไม่ทำและยังใช้ชีวิตปกติ โดยที่เราคิดแต่เงินใน วันนี้ ในสุดท้ายคนก็เป็นกันเยอะ และสุดท้ายมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่ดีเพราะฉะนั้น ทำให้เร็วที่สุด นะฮะ และรีบกลับมาฟื้นประเทศฟื้นโลกเราให้ให้เร็วที่สุดผมว่าน่าจะเป็น เป็นทางที่ดีนะครับ ยังไงก็ ลองดูนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับ สถานบันเทิง หรือว่าที่ที่มีคนรวมตัว เยอะห้าคนสิบคนก็ผมว่าที่เยอะแล้วนะก็มีโอกาสติดต่อกัน ปิดครับ กรุณา ทางรัฐทางตำรวจก็ช่วยดูด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ว่า ปิดกันจริงหรือเปล่าไม่ใช่แอบเปิดรอบดึกเพื่อที่จะโกยลูกค้าที่ไม่มีที่ไปและไม่กลัวหรือไม่มีสำนึกในการ รักษา กฎหมายตรงนี้ไว้ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของ ประเทศชาติแล้วประเทศอื่นเวลาเขาปิดก็ปิดจริงจัง จริงจังนะฮะ ดูอิตาลีเป็นประเทศที่ คนเยอะขนาดไหน มีรายได้จากคาเฟ่ร้านอาหารมากขนาดไหนก็ยังต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ต้องทำให้ได้ครับไม่งั้นมันก็จะไม่มี ที่อยู่แล้วประเทศเรามันจะไม่มี ความสุขในการใช้ชีวิตอีกยาว ตัดใจตั้งแต่ตอนนี้ ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับจะมีคนพ้นช่วงเวลากักตัวตัวเองสิบสี่วันเยอะมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะนับตั้งแต่ รู้ว่าผมเป็นโควิด สิบเก้า ก็คือช่วงประมาณสิบสามมีนาคมหรือว่าอาจจะเริ่มนับก่อน จะเริ่มนับหลังๆแต่ยังไงช่วงสิ้นเดือนอ่ะพ้นกันเพียบเลย ขอบอกว่าทุกคนอย่าพึ่งชะล่าใจกับโรคนี้นะครับอย่าพึ่งกลับไปใช้ชีวิต ด้วยความเสี่ยง นั่นก็หมายถึงว่าการไปเจอผู้คนมากมายนะครับจำนวนคนเยอะ ยังไงมันเป็นเป็นที่รู้กันนะฮะจาก case study ของโรคอื่นว่านั่นคือโอกาสที่ทำให้โรคนี้มันอยู่กับเรายาวๆจะทำให้คนป่วยและคนเสียชีวิตเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น social distancing นะฮะ เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่เราควรจะทำตามจริงๆนะครับ ผลสิบสี่วันแล้วเทสแล้ว negative ก็ก็คุณไม่เป็นนะฮะก็ก็ก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นอย่าออกไปทำให้ชีวิตตัวเองเสี่ยงกับการไปเจอผู้คนมากมายนะครับไม่ได้แปลว่าต้องแพนิคหรือว่าจะต้องตกใจกังวลขนาดนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ควรจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและอะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปครับผมเพราะว่ามันมันเป็น proven study ว่าการที่ทำแบบนี้ มันจะดึงเวลาของของของโรคนี้นะครับ และระหว่างนั้นคนเป็นน้อยคนป่วยไม่มากเท่าไหร่ก็จะมีการหาวัคซีนและหาวิธีการรักษาในช่วงนั้นโรคนี้มันจะได้หายไปครับ ฝากด้วยครับ